¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu.
ค่ะ
En un rato te busco.
ค่ะสวัสดีนะคะ จากเรือนไหมงามนะคะ พี่ๆนะคะ คลิปนี้จะนำเสนอเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นผ้าโบราณนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ การทอปานีตงดงามมากๆเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ ทอผ้าสีเม็ดมะขามนะ ทอลายตะขอนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สนใจแจ้งรับได้เลย เดี๋ยวแปะไว้ทางเบอร์โทรนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ผืนนี้โทนพิกุลนะคะ สีออกม่วงนะคะ ค่ะ อีกผืนนี้งดงามมากๆเลยนะคะ ท้องผ้าสีออกเม็ดมะขาม แล้วก็มัดหมี่สีเหลืองแดงนะคะ เป็นกลุ่มลายโบราณนะคะ ถ้าผืนไหนแจ้งรับออดได้เลยนะคะ ผ้าไหม